สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เออเป็นรอบปีเนาะ เออ รอบปีก็ว่าได้ที่ครูกลับมาเฉลยแบบฝึกหัด อ่า ทำคลิปเฉลยแบบฝึกหัดอีกรอบนึงอะนะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่กันในบทที่สองแล้วเนาะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงนั่นเองนะคะ วันนี้ครูจะมาชวนนักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง หน้า หน้า ห้าสิบแปด ค่ะ ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ เป็นการเปลี่ยนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนั่นเองนะคะ อ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่มันจะมีทั้งหมดหกข้อย่อยเนาะ เรามาเริ่มด้วยข้อหนึ่งก่อนค่ะนักเรียน เขาบอกว่า อ่ะ ก่อนอื่นนักเรียนอ่านสิ่งที่โจทย์สั่งก่อนนะคะ โจทย์บอกว่า จงเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยม ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งก็คือสองส่วนสามตามโจทย์เลยนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นครูจะถามนักเรียนก่อนว่า เศษส่วน เครื่องหมายเศษส่วนคือเครื่องหมายอะไร อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทบทวนกันหน่อย นักเรียนก็ตอบครูกันได้ทุกคนเลย เย้ สมมุติว่านะคะ ก็คือเครื่องหมายหารนั่นเอง จริงมันเขียนอยู่ในรูปเท่าอะไรคะลูก สองหารสาม ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ในหลักการเปลี่ยนคือเราก็จับสองเป็นตัวตั้ง สามเป็นตัวหารใช่ไหมคะ นักเรียนจะหารสั้นหรือหารยาวก็ได้ แต่ แต่ใน แต่ในการบ้านที่ครูสั่งหรือแบบฝึกหัดเนี้ยนะคะ ครูจะทำการหารยาวนะคะ เรามาหารยาวกันเพื่อทบทวนนะคะ ตั้งแต่ระดับประถมของเรากันเลยนะคะ นักเรียนที่ไม่คล่องสูตรคูณก็ต้องคล่องนะคะลูก อ่ะ เรามาเขียนนะคะ คุณครูบอกว่า สองหารสาม ใช่ไหม แสดงว่า สาม คือตัวหาร สอง คือตัวตั้งนั่นเอง เดี๋ยวครูกระเถิบหน่อยนะคะ จะได้ไม่งงโจทย์นะคะ อ่ะ กระเถิบมาทางนี้หน่อยนึง โอเค อ่ะ เรามาหารกันเลยค่ะลูก เรามาหารกันเลยนะคะ สองหารสามได้ไหมสองหารสามไม่ได้ใช่ไหมคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่จุดแล้วก็เพิ่มศูนย์ใช่ไหมคะ สามหารเสร็จสามกลับมาหารยี่สิบ สามอะไรยี่สิบไม่มี แต่เอาที่ใกล้เคียง ยี่สิบ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสามอะไรนักเรียน สาม หก สิบแปด ใช่ไหมเอ่ย อ่า ลบ อ่า ลบกันนะคะ ยี่สิบ ลบสิบแปด เหลือ สอง ใช่ไหมคะพอแบบพอถึงตรงนี้เราก็ใส่ศูนย์เพื่อที่จะหารต่อนะคะ สามหารยี่สิบได้ไหม สาม สามลงมาหารยี่สิบ สามอะไรยี่สิบ ก็ไม่มีครูบอกแล้วว่าต้อง อ่ะ ใกล้เคียง ยี่สิบ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ มันก็คือ สาม หก สิบแปด นั่นเองนะคะ เราก็ลบกันอีก ก็เหลือ สอง นะคะ นักเรียนสังเกต นักเรียนสังเกตครูเขียนนะคะ ตัวนะคะ มันต้องตรงกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงผลลัพธ์นะคะ อ่ะ ต่อไปก็คือใส่ศูนย์เหมือนเดิม ถ้านักเรียนสังเกตมาถึงตรงนี้นะคะ สาม มันตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นมาเห็นไหมคะ มันอยู่ มันเป็นทศนิยมซ้ำแล้วนั่นเอง แต่ให้เราให้ได้สักหกตำแหน่งนะคะ สาม หก สิบแปด นะคะ ลบกันเหลือ สอง เหมือนเดิม ถึงตรงนี้อ่ะ มันก็คือทศนิยมซ้ำหกนั่นเอง อ่ะ เราเอาแค่สามตำแหน่งแล้วเราก็มาสรุปได้เลยค่ะว่า ข้อนี้ สองส่วนสาม เขียนอยู่ในรูปทศนิยมคำตอบคือ ศูนย์จุดหก มันเป็นทศนิยมซ้ำหก เพราะฉะนั้นเราต้องใส่โคลอนบนหก เขาเรียกเครื่องหมาย เครื่องหมายจุดนั่นเอง ใส่เครื่องหมายจุดบนหกนะคะ นักเรียนนี่ตอบแล้วนะคะ อ่า ไม่ยากเลยเนาะ ทบทวนเรื่องการหารยาวนะคะ ก่อนอื่นเราต้องแม่นเรื่องสูตรคูณด้วยนะ อ่ะ ทีนี้มาต่อเลยค่ะลูก ต่อกันด้วยข้อสองนะคะลูก ข้อสองโจทย์ของเราก็คือลบสิบห้าส่วนแปดนะคะ ก็คือสิบห้าเป็นตัวตั้งแปดก็คือตัวหารใช่ไหมคะ เราก็ใส่เลยแปดหารด้วยสิบห้านั่นเองนะคะลูก อ่ะ นะคะแปดหารสิบห้าได้ไหม คือมันก็ไม่ลงตัวใช่ไหมคะ คุณครูบอกน้องแล้วว่า ถ้ามันหารไม่ลงตัวก็หาตัวที่มันใกล้เคียงที่สุด แต่ต้องไม่เกินสิบห้า เพราะฉะนั้นแปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แล้วก็คูณกันก็ได้แปดนะคะ เราก็ใส่เลยแปดนะคะ ส่วนเดี๋ยวนะคะ นะคะ อ่า โอเค แปดหนึ่งแปดนะคะ นักเรียนสังเกตว่าคุณครูใส่คำตอบตรงกับเลขห้านะคะ นี่เรามันตรงกันหมดเลยนะคะ อ่า ต่อไปคือสิบห้าลบแปดนะคะ สิบห้าลบแปดเหลืออะไรลูก ก็ได้เจ็ดถูกไหมคะ ได้เจ็ดนะคะ เดี๋ยวสักครู่ เจ็ด อืม แปด แปดหารเจ็ดได้ไหม อ่ะ ต่อด้วยแปดหารเจ็ด คำตอบคือไม่ได้ เพราะเจ็ดมันน้อยกว่าแปดถูกไหมคะ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องเพิ่มจุด เพิ่มจุดนะคะ เพิ่มจุดใส่ศูนย์นั่นเอง ถูกไหมลูก เพิ่มจุดใส่ศูนย์ แปด อ่ะ แปดหารอะไรได้เจ็ดสิบ อ่ะ ต่อด้วยแปดหารอะไรได้เจ็ดสิบ คำตอบคือ แปด แปด แปดคูณแปดได้อะไร แปด แปด คือหกสิบสี่ อ่ะ ไม่เกินเจ็ดสิบ และใกล้เคียงนะคะ อ่ะ เป็นแปด สี่ แปด แปด นะคะ ไม่ ไม่ใช่แปด สี่ โทษทีค่ะ แปด แปด หกสิบ หกสิบสี่ นั่นเอง อ่า เราก็ใส่หกสิบสี่นะคะ ลบกันค่ะลูก เหลืออะไร ลบกันเหลืออะไร เหลือหก ถูกต้องไหมคะ อ่า น้องดูแปดนะ แปด คุณครูใส่ตรงกับนี่นะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้ คำตอบตรงกันนะคะ ทีนี้แปดหารหกอ่ะไม่ได้เราต้องใส่ศูนย์ก่อนเพิ่มศูนย์ก่อนนะคะแปดอะไรหกสิบ แปดอะไรหกสิบ ที่ใกล้เคียงก็คือแปดอะไรคะแปดเจ็ดถูกไหมแปดเจ็ดเท่าไหร่แปดเจ็ดห้าสิบหกอ่าแปดเจ็ดห้าสิบหกนะคะ ลบกันค่ะลูก เหลือสี่ต่อนะคะ หารก็ใส่ศูนย์ต่อแปดอะไรสี่สิบคำตอบคือแปดห้าสี่สิบนั่นเองอ่ะข้อนี้ลงตัวนะคะข้อนี้เป็นทศนิยมซ้ำศูนย์นะคะ โอเคเห็นไหมคะ ต่อไปก็คือเป็นศูนย์แล้วก็คือเราเรียกทศนิยมซ้ำศูนย์เนาะข้อสองตอบลบ ลบ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า นั่นเองนะคะนักเรียนโอเค ผ่านไปสองข้อแล้วเป็นไงบ้างอ่ะทีนี้เราไปต่อด้วยข้อสามนะคะลูกต่อไปเราก็ต่อกันด้วยข้อสามเลยนะคะนักเรียนโจทย์ข้อสามครูขออนุญาตขยายนะคะข้อสามโจทย์บอกว่าสามสิบห้าส่วนด้วยยี่สิบสี่นะคะสามสิบห้าคือตัวตั้งยี่สิบสี่คือตัวหารนั่นเองเราก็มาใส่เลย สามสิบห้าคือตัวตั้งยี่สิบสี่คือตัวหารโอเค ยี่สิบสี่หารสามสิบห้ามันก็คือใกล้เคียงก็มีแค่ยี่สิบสี่ หนึ่ง เป็น ยี่สิบสี่ หนึ่งเป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมคะอ่าเราก็ใส่นะคะแล้วก็ลบกัน สามสิบห้าลบยี่สิบสี่เหลือสิบเอ็ดนะคะต่อไปคือยี่สิบสี่ลงมาหารสิบเอ็ด ก็ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อตรงนี้เราก็ต้องเพิ่มจุดข้างบนแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะก็เป็นยี่สิบสี่หารนักเรียนดูนะคะมันตรงกันนะลูกนะ ยี่สิบสี่อะไรหนึ่งร้อยสิบนะคะคำตอบก็ประมาณยี่สิบสี่ สี่เนาะ ยี่สิบสี่ สี่ได้เก้าสิบหกนั่นเองเก้าสิบหกนะคะโอเคลบกัน หนึ่งร้อยสิบลบเก้าสิบหกเหลือสิบสี่นะคะอ่าพอถึงตรงนี้ปุ๊บนักเรียนดูยี่สิบก่อนที่เราจะหารต่อเราต้องเพิ่มศูนย์ก่อนถูกไหมคะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ยี่สิบสี่หารหนึ่งร้อยสี่สิบ ยี่สิบสี่อะไรหนึ่งร้อยสี่สิบคำตอบก็คือยี่สิบสี่ ห้า ยี่สิบสี่ ห้าคูณกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะคะนักเรียนก็ลบกัน ห้า สี่ ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง ห้า สอง สิบเป็นสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะลบกันเหลือ เหลืออะไรเหลือยี่สิบใช่ไหมอ่าโอเคก่อนที่เราจะหารต่อเราต้องเพิ่มศูนย์ก่อนต่อไปยี่สิบสี่ลงมาหารสองร้อยยี่สิบสี่อะไรสองร้อยค่ะนักเรียน ก็ ยี่สิบสี่ก็ประมาณแปดเนาะ ทีนี้เอาแปดมาคูณยี่สิบสี่ต่อเลยค่ะ แปด สี่ สาม สอง ใส่สองทดสาม แปด แปด สอง สิบหก ทดสาม ก็ได้เป็นหนึ่ง สิบเก้า ก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนั่นเอง นักเรียนลบกันค่ะ ลบกันเหลือ ลบกันเหลือแปดถูกไหมคะ อ่า ก่อนที่เราจะทำการหารต่อนักเรียนต้องเพิ่มศูนย์ก่อน ต่อไป ยี่สิบสี่ ลงมาหาร แปดสิบ ยี่สิบสี่ อะไร แปดสิบ คำตอบคือ ยี่สิบสี่ สาม นั่นเองนะคะ ยี่สิบสี่ สาม เป็น เจ็ดสิบสอง นะคะ เอาสาม เอาสามกลับมาคูณ ยี่สิบสี่ รอบ สี่ สาม สิบสอง ใส่สองทดหนึ่งนะคะ สาม สอง สาม สอง หก บวกกับหนึ่งเป็นเจ็ด ก็เป็นเจ็ดสิบสองนั่นเองนะคะ ลบกันได้ ลบกันได้อะไรลูก ลบกันเหลือแปด อ่า ใส่ศูนย์ ถ้านักเรียนสังเกตมันเริ่มกลับไปซ้ำแล้ว เห็นไหมคะ เริ่มกลับไปซ้ำตัวนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้ได้สักสองตำแหน่งอะ เราเริ่มจับจุดได้ ก็แปด ใส่ศูนย์ ยี่สิบสี่อะไร แปดสิบ ยี่สิบสี่ สาม นั่นเอง เจ็ดสิบสอง เห็นไหมคะ ลบกันเหลือ ลบกันเหลือแปด ก็ใส่ศูนย์เหมือนเดิม เห็นไหมคะ มันเริ่มเป็นทศนิยมซ้ำ แต่มันคือซ้ำสาม ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้เลยนักเรียน เราก็มาตอบเขียนสรุปตอบว่า ข้อสามนะคะ คำตอบของเราก็คือ หนึ่งจุดสี่ห้าแปดสาม มันซ้ำสามไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราใส่จุดแค่ตรงสามนะคะ ที่สามอย่างเดียว เสร็จแล้วนะคะ ข้อสาม ทีนี้ครูจะไปต่อด้วยข้อสี่เลยนะคะ ข้อสี่ก็คือฝั่งนี้ อ่ะ ขยายนะคะลูก ข้อสี่ก็คือ ลบหกส่วนด้วยสิบเอ็ด นั่นก็คือหกก็เป็นตัวตั้งหารด้วย หกเป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วยอะไรคะลูก หารด้วยสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้เริ่มเลย สิบเอ็ดหารหกหารไม่ได้ เพราะหกมันน้อยกว่าสิบเอ็ดถูกไหมคะ นักเรียนก็ต้องใส่จุดแล้วก็เพิ่มศูนย์เลย ถูกต้องไหมคะ ก็ได้ สิบเอ็ด ห้า ใช่ไหม ต้องใกล้เคียง หกสิบ แต่ไม่เกิน หกสิบ นะคะ ก็เป็น สิบเอ็ด ห้า เป็น ห้าสิบห้า อ่า ลบกัน ลบกันเหลืออะไรคะลูก ลบกันเหลือ ห้า นั่นเองนะคะ เราก่อนที่เราจะหารต่อเราก็เพิ่มศูนย์กะต่อไปเป็น สิบเอ็ด หาร ห้าสิบ สิบเอ็ด อะไร ห้าสิบ สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ อ่า ใช่ไหมคะ เอาสี่กลับมาคูณ สิบเอ็ด ก็ได้ สิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือ ลบกันเหลือ หก นะคะ ก่อนที่เราจะหารต่อเราก็ใส่ศูนย์ ถ้านักเรียนสังเกตมันเริ่มเป็นเลขซ้ำเห็นไหมคะ อ่ะ แต่เดี๋ยวเราเรารอดูสักสองตำแหน่งนะคะ อ่ะ ต่อไป สิบเอ็ด อะไร หกสิบ นักเรียนก็จะได้เป็น สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า ถูกไหมลูก อืม เราก็ลบกันเหลือ ห้า นะคะ ห้าอะไร ห้า ก่อนที่เราจะหารต่อนะคะ เราก็ใส่ศูนย์ก่อนนะคะ ต่อไปเป็นสิบเอ็ดอะไรห้าสิบ สิบเอ็ด สี่นะคะเดี๋ยวครูขอกระโดด สิบเอ็ด สี่เป็นสี่สิบสี่อ่าทีนี้พอแล้วเรารู้แล้ว ชัดเจนพอลบกันเหลือหกมันก็ย้อนกลับไปที่โจทย์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันคือทศนิยมซ้ำห้าสี่นั่นเองนะคะซ้ำสองตัวนะคะวิธีการเขียนคุณครูก็คือสอนน้องมาแล้วว่าการเขียนทศนิยมซ้ำเราเราเราจะเขียนยังไงตั้งแต่หนึ่งซ้ำสองตัวสามตัวและ หนึ่งตัวสองตัวและสามตัวนะคะอันนี้คือซ้ำสองคู่ซ้ำสองตัวนะคะหนึ่งคู่ก็จะเป็นคำตอบก็คือ ศูนย์จุดห้าสี่ มันซ้ำห้ากับซ้ำสี่นะคะก็ใส่จุดข้างบนนะคะโอเค อ่าข้อสี่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อด้วยข้อห้านะคะข้อห้าโจทย์ก็คือห้าลบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะครูขยายเลยนะ ลบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสองตัวตั้งของเราก็คือห้าตัวหารของเราก็คือหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ ครูดูท่าแล้วว่ามันจะยาวนะคะ อ่ะนักเรียนก็ ตั้งเลยค่ะตัวตั้งคือหนึ่งร้อยตัวหารคือหนึ่งร้อยสามสิบสองตัวตั้งคือห้านะคะ โอเค หนึ่งร้อยสามสิบสองหารห้าได้ไหม ไม่ได้แน่แน่นอนอยู่แล้วเพราะสามสองมันเยอะกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยใส่จุดแล้วก็เพิ่มศูนย์ ก็ยังหารไม่ได้ถูกไหมคะเพราะมันเป็นห้าสิบเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเพิ่มศูนย์ อีกตัวหนึ่งเพิ่มศูนย์ข้างบนและเพิ่มศูนย์ข้างล่างนะคะทีนี้มันเป็นห้าร้อยละ พอมันเป็นห้าร้อย หนึ่งร้อยสามสิบสองหาร ห้าร้อยได้ไหมที่มันเอามาเอาที่มันใกล้เคียงถ้าสี่ครูว่าน่าจะเกินแต่สามจะไม่เกินนะคะอ่ะก็ได้สามทีนี้เอาสามลงกลับมาคูณค่ะสาม สอง อ่าครูเปลี่ยนสีปากกาสาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม หนึ่งเป็นสามได้สามร้อยเก้าสิบหกอ่ะนักเรียนลบกันเลยค่ะลบกันเหลือ ลบกันเหลืออะไรหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งศูนย์สี่นั่นเองนะคะก็เหลือ หนึ่งร้อยสี่นะคะหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสองหารหนึ่งร้อยสี่ก่อนที่เราจะหารเพราะมันตัวน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มศูนย์ค่ะ เพิ่มศูนย์ก็คือเอาหนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยสามสิบสองกลับมาหารหนึ่งพันสี่สิบนะคะ เอาที่มันใกล้เคียงที่สุดค่ะลูกค่ะก็ประมาณเจ็ดถ้าแปดเกินนะคะก็เจ็ดและเอาเจ็ดกลับมาคูณหนึ่งร้อยสามสิบสองค่ะเจ็ด สอง สิบ เจ็ด สอง สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองแล้วก็ทดสองใช่ไหมคะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด ทดอีกสองเป็น แปด เก้าเป็นเก้าร้อยยี่สิบสี่ถูกไหมคะอ่า อ่าโอเคต่อไปลบกันลบกันเหลือ หนึ่งร้อยสิบหกนะคะ หนึ่งร้อยต่อเลย ก่อนที่หนึ่งร้อยสามสิบสองจะหารเรามาใส่ เราจะเพิ่มศูนย์ก่อน กลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ทีนี้นักเรียนดูว่าตัวไหนที่มันไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือประมาณแปดนะคะ อ่า เราเอา เรา เรา เราเอาแปดมาคูณด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ค่ะ คูณแล้วก็จะได้ หนึ่งพัน เท่าไหร่นะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบหก อ่า แปดสองสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง แปดสาม ยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง แปดหนึ่งแปด ทดอีกสองเป็นสิบ ก็หนึ่งพันห้าสิบหกนะคะ อ่า ต่อไปนักเรียนก็ลบกันนะลูก ลบกันเหลือ หนึ่งร้อยสี่นะคะ หนึ่งศูนย์สี่ เห็นไหมคะ ก่อนที่เราจะดำเนินการหารต่อนะคะ นักเรียนจะต้องเพิ่มศูนย์ก่อน ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง หารด้วย หนึ่งพันสี่สิบ นั่นเอง ได้ประมาณเท่าไหร่ เออ ประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณเจ็ดนะคะ เจ็ดกลับมาคูณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เจ็ดสองสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งนะคะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เป็นยี่สิบสองทดสองนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดทดอีกสองเป็นเก้า เก้าร้อยยี่สิบสี่นั่นเอง อ่ะ นักเรียนลบกันค่ะ พอลบกันก็ได้หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบหก ใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะดำเนิน เดี๋ยวครูเขียนให้ตรงดีกว่า อืม ก่อนที่เราจะดำเนินการหารต่อให้นักเรียนเพิ่มศูนย์ก่อนนะคะ ต่อไปก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มาหารด้วย หนึ่งพัน นี่ตัวเลขเริ่มวนกลับแล้วนะคะ นักเรียนก็ นักเรียนสามารถสันนิษฐานว่ามาอ่าน่าจะเป็นทศนิยมซ้ำแล้วนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หารด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ได้ประมาณเท่าไหร่ เออ ก็ประมาณแปดนะคะ แปด มันไม่เกิน ต้องไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ แปดกลับมา แปดกลับมาคูณด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสอง แปดสองสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง แปดสาม แปดสาม ยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ทดสองนะคะ แปดหนึ่งแปด อ่า เห็นไหมคะ เป็นสิบ แปด แปด แล้วก็ทดสองเป็นสิบ มันอยู่ อยู่ประมาณวรรคนี้ ใช่ไหมคะลูก ทีนี้เรารู้แล้วแหละว่ามันน่าจะเป็นทศนิยมซ้ำเจ็ดแปด มันก็จะต้องวนเจ็ดแปด ก่อนที่เราจะดูว่ามันวนเจ็ดแปด อารมณ์มาลบก่อนสิว่ามันเหลือเท่าไหร่ ลบกันนะคะ ลบกันเหลืออะไร หนึ่ง เป็นสี่ ศูนย์ หนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า มันวนกลับแน่นอน ถ้าลบกันแล้วประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบได้เลย เราตอบได้เลยว่าเป็นทศนิยม เอ็น เอส นะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ สาม เจ็ด แปด มันซ้ำเจ็ดกับแปดนะคะ เราก็ใส่ที่เจ็ดกับแปด โอเคไหมคะลูก อ่ะ นี่ข้อห้านะคะ ต่อกันด้วยข้อหกเลย ข้อหกคือข้อสุดท้ายของเรานั่นเองนะคะ นักเรียนอ่านครูขยายเรามาดูกัน ข้อหกนั้นก็คือ สิบห้า ส่วนด้วย สามสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ก็คือ สิบห้า สิบห้า คือตัวตั้งนะคะ สิบห้า คือตัวตั้ง ตัวหารของเราก็คือ สามสิบเจ็ด นั่นเอง เดี๋ยวครูขออนุญาตกระเถิบสิ มันดูแบบ ใกล้กันเกินไปนะคะ อ่า สิบห้า หารด้วย สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด คือตัวหารใช่ไหมลูก โอเค สามสิบเจ็ด หาร สิบห้า ได้ไหม ตัว สิบห้า น้อยกว่า แน่นอนเราต้องเพิ่มจุดแล้วก็ใส่ศูนย์ ใช่ไหมคะ เป็น สิบเจ็ด หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรที่ หารอะไรที่มันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ อะค่ะ ได้ตัวที่ได้ก็คือ สี่ นั่นเอง แล้วน้องก็เอา สี่ กลับมาคูณด้วย สามสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ได้ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ใส่แปด ทดสอง สี่ สามสิบสอง บวก อ่า บวกอีกสองที่ทดคือ สอง สามสิบสี่ ก็เป็น หนึ่งร้อย สี่สิบแปด อ่า ลบกันค่ะลูก ลบกัน ลบกันเหลือ สอง ใช่ไหมคะ อ่า ใส่ศูนย์ ก่อนที่เราจะหารต่อเราใส่ศูนย์ ถ้ายังหารไม่ได้ก็เพิ่มศูนย์อีกนะคะ เราต้องเพิ่ม ถ้าเราเพิ่มศูนย์ตัวบน ตัวล่างเราต้องไม่เพิ่มตัวบนด้วยนะคะลูก ทีนี้ก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ด หารด้วย สองร้อย นะคะ ก็จะประมาณเท่าไหร่ลูก ประมาณห้า นะคะ เอาห้ากลับมาคูณ สามสิบเจ็ด อีกครั้ง เจ็ด ห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทด สาม ห้า สามสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถูกต้องไหมคะ อ่า ลบกันค่ะ ลบกันได้เท่าไหร่คะ ลบกันได้ หนึ่งร้อยห้า ได้ สิบห้า แต่โทษทีครูไปละ ได้ สิบห้า แต่เราก็เอา สามสิบเจ็ด มาหาร สิบห้า ก่อนที่เราจะหาเราต้องใส่ศูนย์ก่อน ก็กลายเป็น สิบเจ็ด หาร หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองใช่ไหมคะ ก็ อะไรหารอะไรได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเรียนสังเกตนะ มันตัวเลข ตัวเลขเริ่มวน ใช่ไหม มันวนและแน่นอนมันต้องเป็นทศนิยมซ้ำแน่นอนก็คือสี่นะคะ เอาสี่กลับมาคูณ สามสิบเจ็ด นะคะ น้องก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถูกไหมคะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ลบกัน ก็เหลือสอง ใส่ศูนย์ สามสิบ สามสิบเจ็ด หาร ยี่สิบ ไม่ได้ เราก็ต้องเพิ่มศูนย์ ถูกไหมคะ เป็น สามสิบเจ็ด หาร สองร้อย สามสิบเจ็ด อะไร สองร้อย สามสิบเจ็ด ห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมื่อกี้เลย ตัวเมื่อกี้เลย เพราะฉะนั้นลบกันเหลือ ลบกันเหลืออะไรคะ สิบห้า ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องทำเพิ่มต่อละ เพราะมันก็คือบรรทัดนี้นั่นเอง ใช่ไหมคะ ทีนี้เรารู้แล้วแหละว่ามันเป็นทศนิยมซ้ำ มันเป็นทศนิยมซ้ำ สี่ศูนย์ห้า นะคะ เอ เอ็น เอส เดี๋ยวครู เดี๋ยวครูมาตอบเลย แต่หลักการเขียนทศนิยมซ้ำที่มันเป็นสามตำแหน่ง คุณครูสอนน้องแล้ว มันก็คือใส่จุดตัวแรกกับจุดตัวสุดท้ายนั่นเอง ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ห้า มันซ้ำตัว มาซ้ำสามตัว ก็คือซ้ำสี่ศูนย์ห้าเลย เราก็ใส่ตัวแรกกับตัวสุดท้าย โอเค เรียบร้อยแล้ว หกข้อของเรานะคะ นักเรียน ลองทำดูหนูทำได้ โอเค ตบมือนะคะ หกข้อของเรา เดี๋ยวหลังจากนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด อ่า ข้อไหนอีกก็ฝากนักเรียนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย